คลิปนี้มาชมบอนสีนำกันเด้อค่ะ ต้นนี้เป็นเศรษฐีพันล้าน บ่ทันงามปานใดดอกค่ะ ยังบ่ทันได้งามเนาะ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะค่ะ สำหรับเศรษฐีพันล้านเด้อค่ะ ต้นนี้เนาะค่ะ อีกต้นนี้คือลูกไม้เนาะค่ะ ลูกไม้ เป็นลูกไม้สีแดงเนาะค่ะ สีแดง ลูกไม้สีแดงกะกำลังงามเด้อค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้ลูกไม้สีชมพูเด้อค่ะ ลูกไม้ใบกลมสีชมพู ต้นนี้งามแล้วเนาะค่ะเนาะ ต้นนี้งามแล้วนี่ค่ะ อันนี้คือลูกไม้สีชมพูเด้อค่ะเด้อ สำหรับต้นนี้ก็คือพริกกับเกลือเนาะค่ะ พริกกับเกลือสองใบนี่ สองต้นบ่คือกันเด้นะคะ อันนี้บ่คือกันเนาะค่ะ อันนี้ชายชลค่ะ ชายชล ชายชลเขียวแม่กำนันกำลังสิเริ่มแดงมาแล้วเด้อค่ะเด้อ สีชมพูอองตองกำลังมา กำลังมาจ้า ต้นนี้ค่ะ ตอนนี้ก็คือขุมทองเนาะค่ะ มาเบิ่งคักๆ เนาะค่ะว่าภาพรวมสิเป็นจั่งใด นี่ขุมทองเด้อค่ะเด้อ ขุมทอง ใบใหม่เพิ่นก็มา ใบเพิ่นบ่คือกันเด้อค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ลูกไม้เด้อค่ะเด้อ นี่ลูกไม้เนาะค่ะ มาเบิ่งลูกไม้สีชมพูเด้อค่ะ ใบใหม่เพิ่นมาแล้วเด้ ว่าใบใหม่เพิ่นก็มาแล้วเนาะค่ะ สามใบงามๆ อันนี้เป็นลูกไม้สีชมพูเนาะค่ะ อันนี้ก็สิแดดจักหน่อยเด้อพี่น้อง แดดจักหน่อยค่ะ แดดจักหน่อย อันนี้เป็นลูกไม้สีชมพูเด้อค่ะ สวยแล้วค่ะ อันนี้งามแล้ว มาเบิ่งพริกกับเกลือเนาะค่ะ ว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่ใบคือกันเนาะ ทั้งๆ ที่พริกกับเกลือคือกัน ใบนี้เขียวสดเลยค่ะ เขียวสดเลย พริกกับเกลือนะคะ แต่ว่าใบนี้เนาะ มาเบิ่งใบนี้คักๆ เด้อค่ะ ใบนี้บ่เขียวสดเด้อค่ะ ออกน้ำตาลน้อยหนึ่ง แต่ก็คือพริกกับเกลือนะคะ ออกน้ำตาลน้อยหนึ่งเนาะค่ะ ก็มีเม็ดสีชมพู สีขาวลอยเนาะค่ะ อันนี้นางเขียวแม่กำนัน <laughs> เขาแผลงมาจากนางไหมนะคะ เป็นนางเขียวเด้อพี่น้องเฮา ก็งามไปตามลาวละเนาะ <laughs> งามไปตามลาว พริกกับเกลือเห็นบ่ค่ะ อันนี้ก็ออกสีน้ำตาลจักหน่อยเนาะ บ่แม่นสีเขียวเข้มเนาะ คือใบที่ผ่านมาเนาะค่ะ นี่บอนสีลูกไม้เนาะค่ะ บ่แม่นอันสาวน้อยปะแป้งเด้ <laughs> เป็นบอนสีลูกไม้เนาะค่ะ ลูกไม้ อันนี้มันหยังเนาะ อันนี้มันหยังเนาะ สิแม่นบ่อทองบ่เนาะ อันนี้เพิ่นเฮาก็ขึ้นมาใหม่เด้อค่ะ เพิ่นยังคลี่ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวชัดเจนแล้วเฮาสิฮู้ว่าเป็นหยังเนาะค่ะ เป็นบ่อทองหรือเปล่านะคะ นี่เลยค่ะ มาเบิ่งคักๆ เลยค่ะ ชัดๆ ไปเลยนะคะ ลูกไม้สีแดงนี่ ใบใหญ่ใบโตคักๆ พี่น้อง งามแล้วเด้นี่ งามแล้วใบใหญ่ๆ นี่เนาะ เป็นลูกไม้ใบกลมสีแดงเนาะค่ะ อันหลอดใหม่เพิ่นกำลังมาเด้ค่ะ นี่เพิ่นกำลังบานแล้วเนาะ เพิ่นกำลังบานอีกแล้วนะ อันนี้หลอดใหม่เพิ่นก็มากะใหญ่คือกันนะคะ ใหญ่คือกัน อันนี้ใบที่เพิ่นบานแล้วเต็มที่แล้วเขาก็สวยนะคะ สวย ภาพรวมก็คือสวย สวยแล้วนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้งามแล้วพี่น้อง งามแล้วนี่ เห็นบ่ <laughs> กำลังงามก็มี ต้นนี้ก็งามแล้วเด้อ ลูกไม้ใบกลมแม่กำนันกะงามแล้วเนาะค่ะ นางกะมาแล้ว งามแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้สำหรับบอนสีแม่กำนันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าต้นนี้งามคักแล้วเด้อค่ะเด้อ เรียกทรัพย์นะคะ บอนสีต้นนี้คือเรียกทรัพย์ ใบใหม่เพิ่นก็มาแล้วเด้อค่ะ เรียกทรัพย์ สำหรับคลิปนี้แม่กำนันก็มาเอาความงามของบอนสีมาให้ชมเด้อค่ะ ขอบคุณที่รับชมเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะค่ะ คลิปนี้แม่กำนันไปแล้ว โชคดีมีความ